วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2565 นับว่าได้กลับถึงวัดท่าขนุนอย่างแท้จริงในรอบหลายวัน เมื่อวานนี้ได้ไปพุทธาภิเษกวัตถุมงคลให้กับสำนักปฏิบัติธรรมอนันต์บุรพาราม ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี สถานที่นี้ต้องบอกว่ามีบางเรื่องที่สมควรจะบอกเล่าให้พวกเราได้ทราบเอาไว้ อันดับแรกเลยก็คือเมื่อไปถึง ได้ยินเสียงสวดพระคาถาเงินล้านของตนเองดังอยู่ เมื่อสอบถามทางพระครูสังฆลักษณ์พระสวีทิตศิโรหรือพระครูโก้เจ้าสำนักแล้ว ท่านเรียนว่า มีการเปิดกันทั้งวัน ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าถ้ามีเสียงสวดมนต์ หรือว่าเสียงการแสดงธรรม ก็จะมีทั้งบุคคลที่สนใจในธรรม และท่านที่มองไม่เห็นตัวซึ่งต้องการบุญตรงจุดนี้ จะมารวมกันในสถานที่นั้น ซึ่งถ้าเรารู้จักอุทิศส่วนกุศลเพิ่มเติมให้ ถึงเวลาจะขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นช่วยเหลืออะไรก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แต่ว่าการที่ท่านทั้งหลายเปิดเสียงสวดพระคาถาเงินล้านของกระผมอาตมาภาพนั้น ขอให้ท่านเปิดผ่านทาง YouTube และปล่อยให้ฟังจนจบไปเลย เพื่อที่ว่าจะได้นับเป็นหนึ่งยอด ซึ่งทาง YouTube จะ นับว่า 1,000 ยอด แล้วคิดเป็นเงิน 5 ดอลลาร์ให้กับทางวัดท่าขนุน ตรงจุดนี้ต้องขอแรงเราทั้งหลายช่วยกันเปิด เพื่อเป็นการทำบุญร่วมกับทางวัดอย่างหนึ่ง ตรงนี้เราได้รับเงินจากทางด้าน YouTube ติดต่อกันมาหลายเดือนแล้วมากบ้างน้อยบ้าง เดือนหนึ่งก็ประมาณ 170-180 ดอลลาร์ ซึ่งไม่นับว่าน้อย แม้ว่าระยะนี้ภาวะสงครามจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์ตกลง แต่ก็ยังเป็นเงินที่รวมกันแล้วจำนวนไม่น้อยอยู่ดี ประการต่อไปก็คือเมื่อ ทำพิธี พุทธาภิเษกวัตถุมงคล ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นรูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงจุดนี้กับผมอาตมาภาพจะชอบใจมาก เพราะว่าการปลุกเสกรูปพระพุทธเจ้านั้นเป็นของง่ายเมื่อเปรียบกับสิ่งอื่น วัตถุอื่นๆที่ไม่ใช่รูปพระพุทธเจ้านั้น เราจะต้องทำการเสกจนมีอานุภาพเหมือนกับพุทธบารมี พูดง่ายๆก็คือเสกของจนเป็นพระนั่นเอง บางทีใช้ระยะเวลายาวนานเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่ว่าการเสกรูปพระนั้น เมื่อถึงเวลาบารมีพระท่านคลุมลงมา บางทีไม่ถึง15 นาทีพระองค์ท่านก็บอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะครั้งนี้ พระองค์ท่านขยายพระวรากายใหญ่จนคลุมไปทั้งสำนัก สว่างเจิดจ้าเหมือนพระอาทิตย์ยามเที่ยง ถ้าหากว่าใครเคยเห็นภาพพระพุทธรูปแก้วทรงเครื่องเต็มสภาพ ก็ต้องบอกว่าจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงประมาณ1 ใน 10เท่านั้น เนื่องเพราะว่าพระองค์ท่านสว่างใสชัดเจนกว่านั้นหลายเท่านัก เมื่อถึงเวลาเสร็จพิธีก็ได้พรมน้ำมนต์และโปรยดอกไม้ถวายเป็นพุทธบูชา รับไทยธรรมแล้วกลับเลย แต่ว่ามีญาติโยมบางท่านที่วิ่งตามไม่ทัน เนื่องเพราะไม่เข้าใจว่าทำไมกระผมอาตมาภาพต้องรีบร้อนกลับถึงป่านนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าการที่วิ่งจากวัดท่าขนุนไปจนกระทั่งถึงสำนักปฏิบัติธรรมอนันต์บุรพารามนั้น ใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงครึ่ง ถ้าหากว่ารวมเวลาพักหรือว่าเวลารถติดแล้วก็อาจจะถึง7 ชั่วโมง เมื่อวานนี้กับผมอาตมาภาพออกจากทางด้านสำนักปฏิบัติธรรมอนันต์บุรพาราม วิ่งกลับมาถึงวัดท่าขนุนประมาณบ่าย 4 โมง ท่านทั้งหลายคงคิดไม่ถึงว่าระยะทางที่ยาวไกลขนาดนี้จะลากยาวทีเดียวไปถึงได้ แต่การที่จะไปให้ถึงก็ทำให้เวลาในที่อื่นมีน้อย ถ้าท่านทำตัวเป็นบุคคลที่มีเวลามาก คิดอะไรก็ช้า ทำอะไรก็ช้า จะไม่มีวันที่ทำบุญทันกับทางอาตมาภาพเลย ตรงจุดนี้เงินที่ญาติโยมทำบุญเมื่อวานนี้กับผมอาตมาภาพก็ได้มอบถวายให้กับพระครูโก้ไปทั้งหมด เพื่อที่ท่านจะได้นำไปใช้ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ทางสำนักตามแต่ที่ท่านจะเห็นสมควรต่อไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือภายในกระทู้บอกบุญร่วมซื้อหัวรถจักรโบราณ เพื่อนำมาทำเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของทางชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดท่าขนุนนั้น ไอ้ตัวเล็กได้นำเอาวัตถุมงคลหลายอย่างไปลงเอาไว้ อย่างหนึ่งที่ควรจะพูดถึงเพราะว่าบางท่านไม่ทราบก็คือยาจินดามณี ยาจินดามณีนั้นเวลาที่จะกิน ต้องภาวนาด้วยคาถาพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง สัพพะ โลคัง วินาเสติอเสสโต ซึ่งตรงจุดนี้นอกจากภาวนาแล้วเคล็ดลับในการกินก็คือว่า ให้กินในวันพระ จะเป็นเวลาเที่ยงวันหรือเที่ยงคืนก็ได้ จะเป็นช่วงเวลาที่ยานี้ให้ผลดีที่สุด ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยทราบกัน โดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นวันพระขึ้น15ค่ำเวลาเที่ยงคืนก็จะดีมาก แต่ถ้าไม่ใช่บุคคลที่นอนดึกจริงๆหรือว่าบุคคลที่มีหน้าที่ในยามค่ำคืนแล้ว โอกาสที่จะกินยาแบบนั้นก็ยาก ก็ให้ใช้กินในเวลาเที่ยงวันแทน ซึ่งทั้งสองเวลานั้น ตามตำราได้บันทึกเอาไว้ว่าเป็นเวลาที่ยาจะมีอานุภาพสูงสุด คราวนี้การที่เรากินยาจินดามณีนั้น ถามว่ากินเท่าไรถึงจะเหมาะสม คนทั่วๆไปกินครั้งละเม็ดสองเม็ดก็ควรที่จะเพียงพอแล้ว แต่ถ้าหากว่ามีมากอย่างกระผมอาตมาภาพนานๆจะฉันที ก็เล่นทีละ5 เม็ดไปเลยเป็นต้น ส่วนที่อยากจะเตือนเอาไว้ก็คือว่าลูกประคำที่ทำจากยาเม็ดจินดามณีนั้นทำยากมาก เนื่องเพราะว่าต้องปั้น แล้วก็เจาะรู ซึ่งถ้าหากว่าพลาดใช้กำหนดระยะเวลาที่ไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้ยาเม็ดนั้นแตกไม่สำเร็จเป็นลูกประคำตามที่ต้องการ เพราะว่าถ้าหากเจาะเร็วเกินไป ก็จะทำให้ยาเม็ดนั้นยังไม่จับตัวแน่นแข็ง ถ้าหากว่าเจาะช้าเกินไปก็แข็งเกินจนบางทีเหมือนกับเป็นหินไปแล้วทำให้เจาะยากยิ่งขึ้น กับผมอาตมาภาพมียาเม็ดจินดามณีตั้งแต่สมัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว พระอาจารย์ใบวัดกลางบางแก้วเป็นต้น ยาเม็ดจินดามณีที่เป็นของหลวงปู่บุญนั้น หมดสีหมดกลิ่นจนแทบจะกลายเป็นสีขาวไปแล้ว แข็งแกร่งเหมือนกับเป็นหินหรือว่าเป็นพระธาตุใช้ค้อนทุบแรงๆยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย ตรงจุดนี้ขอเตือนท่านทั้งหลายว่าถ้าหากว่าแข็งถึงขนาดนั้นแล้วกินลงไป อาจจะไม่ย่อย และไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเกิดโทษอะไรขึ้น ดังนั้นในส่วนที่เป็นลูกประคำนั้น ขอให้เก็บติดตัวเอาไว้อยู่ในลักษณะของการใช้สวดมนต์ภาวนาและให้อานุภาพของยาเม็ดจินดามณีนั้นคุ้มครองป้องกัน และเสริมดวงให้กับเรามากกว่า ไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วก็ไปตัดสายประคำแล้วก็นำเอาไปกิน จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ อันดับแรกเลยก็คือวิธีทำนั้นยาก อันดับที่สองการที่จะทำเป็นลูกประคำนั้นบางทีก็ต้องเคลือบ สิ่งของบางอย่างเพื่อรักษาประคำนั้นเอาไว้ ถ้าหากว่ากินลงไปอาจจะอันตรายกับตัวเราก็ได้ ส่วนอื่นๆก็คือในเรื่องของวัตถุมงคลต่างๆที่ท่านบูชานั้น ถ้าหากว่าเป็นแมลงภู่คำ ใช้คาถาภาวนากำกับสั้นๆว่ายะมะอะปะยะมังยะ หรือไม่ก็ใช้คาถาแมลงภู่คำ ซึ่งนิยมใช้กันในภาคเหนือของเรา ก็คือโอมพญาแมลงภู่คำงามเหลือล้นพอตาเป็นต้น แต่ถ้าท่านไม่เข้าใจภาษาเหนือ สักแต่ว่าสวดตามไปตามสำเนียงนั้นๆ บางทีอานุภาพก็ไม่ได้อย่างใจเช่นกัน ส่วนข้าวของอื่นๆนั้น อย่างยันพญาแมงมุมดักทรัพย์ ก็ภาวนาควบคู่กับพระคาถาเงินล้านไปได้เลย เพราะว่า เป็นการดัดแปลงเอาพระคาถาเงินล้านมาลงแทนพระคาถาเก่าของยันแมงมุมดักทรัพย์ ตรงจุดนี้ท่านทั้งหลายที่นำไปใช้ต้องมีการขยันอาราธนาและภาวนาเป็นปกติ ต้องเป็นคนที่มีวินัยกระทำอะไรให้สม่ำเสมอต่อเนื่องกัน ถึงจะเกิดผลได้ง่าย เช่นเดียวกับการที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติธรรม อย่างน้อยๆก็ต้องมีเวลาที่เราสละให้ช่วงเช้าช่วงเย็น สัก15 นาที ในการที่จะภาวนาให้กำลังใจของเราทรงตัวก่อนที่จะออกไปทำงานหรือว่าก่อนที่เราจะนอน ถ้าสามารถทำเช่นนี้ได้เราก็รักษาอารมณ์ใจของเราอยู่ในด้านที่ดีมากกว่าได้ ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะสู้กิเลสได้ เนื่องเพราะว่าเผลอปล่อยให้กิเลสมีอำนาจมากกว่ากำลังใจในด้านดี ซึ่งทำให้เราเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ไม่เกิดผล เพราะว่าทำเท่าไหร่ก็โดนกิเลสเอาไปกินจนหมด ส่วนในเรื่องของภาวะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้น เป็นกลศึกที่ลึกล้ำเกินกว่าที่พวกเราจะคิดถึงก็มี แต่ขอให้เข้าใจว่าทางด้านยุโรปและอเมริกานั้นอยู่ในสภาพจนตรอก เนื่องเพราะทางรัสเซียนั้น เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นแหล่งพลังงานต่างๆให้กับทางยุโรปมานาน เมื่ออยู่ๆไปต่อต้านเขา ไปแซงชั่นเขา เมื่อเขาไม่คบหาสมาคม ไม่ส่งสินค้าและพลังงานให้ พวกท่านทั้งหลายก็ไปไม่ไหว ประเทศต่างๆในยุโรปจะเกิดการ ประท้วงรัฐบาลของตนเองจนกระทั่งวุ่นวายใหญ่โต ท่านทั้งหลายที่อยู่ในด้านยุโรปนั้นขอให้ระมัดระวังให้ดี อย่าไปมีส่วนร่วมกับเขา เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ถ้ามีการปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วง ส่วนในประเทศอเมริกานั้นได้แต่ภาวนาขอให้ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดน ไม่เกิดอาการเข้าตาจนถึงที่สุด ถ้าหากว่าเข้าตาจนถึงที่สุดทำอะไรไม่ได้ อาจจะมีการลบล้างบัญชีเงินของคนอเมริกันทั้งหมด แล้วอ้างว่าเป็นการกระทำของฝ่ายรัสเซีย เพื่อให้ทุกคนจงเกลียดจงชังรัสเซีย แล้วทางรัฐบาลก็จะเปลี่ยนแปลงจากการใช้เงินปกติ ซึ่งพิมพ์ออกมาโดยไม่มีสิ่งของที่เป็นมูลค่ารองรับ ทำให้เปรียบเหมือนกับเศษกระดาษ จำเป็นจะต้องรีบตัดทิ้ง หันไปใช้ระบบเงินตราดิจิทัลแทน ตรงจุดนี้อเมริกันชนทั้งหลายก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็นฝีมือรัฐบาลของตนเอง แล้วก็ไปโทษว่าเป็นแฮกเกอร์ของประเทศจีน แฮกเกอร์ของประเทศรัสเซีย ช่วยกันทำลายล้างระบบเงินของตนเอง ตามแต่เขาจะพูดกันไป เรื่องพวกนี้ความจริงแล้วไม่ควรจะกล่าวถึง แต่ว่าเป็นห่วงญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ทางยุโรปและอเมริกา ว่าถ้าอยู่ๆเงินของตนเองสูญหายไปหมด เพราะว่าประเทศเข้าตาจน หรือว่าเงินของตนเองด้อยค่าลงไปมาก ทำให้ต้องซื้อสินค้าในราคาที่แพงขึ้น ท่านทั้งหลายก็อาจจะเดือดร้อนมากกว่าที่คิด สิ่งที่พูดมานี้บางทีก็เกินกฎของกรรมไปมากแล้ว จึงขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้